ตกใจเราใช่ไหม บอกแล้วอย่าให้มาเหยียบที่นี่ด้วยตัวของเราเอง กูมาเฮ้ย กุมาร ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ เมื่อกี้มายังหน้าสวยๆอยู่เลย
ก็ป้าคนนั้นเอาทองมาแปะ
ป้าคนไหน
โอ้น่าขอแต่หวยขอแต่หวย
ป้าคนนั้นน่ะขอแต่หวย
ป้าคนนั้นน่ะ
แล้วถูกบ้างไหมน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันขอหวยไม่ว่าขอซื้อแชร์ต่อด้วย
<laughs> ป้ามาแชร์เขาตายหมดแล้ว
โอ้ไม่ขายไม่ขายจุดประทัดใส่เลย
เข้าใจผิดเลยล่ะ คนที่ไปขอมึงอะเทนะแม่มึง
ช็อต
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 ช็อตบ่อย
ไอ้หนู ไม่มาสภาพนี้ลูกถึงว่าหมาเห่าให้เกลียวเลย
ไม่มาไม่มาพ่อชวนมา
ก็ต้องมาด้วยกันที่ลูกเป็นของขลังก็พ่อต้องเอาตัวติดตัวตลอด
ปวดขี้
<laughs> ป้าจะพาเดินไปไกลหน่อยลูก
ไม่เอาถุงหมดแล้ว
ใส่ถุงเหรอ
ถุงอะหลุมเต็มเลย
หลุมของพวกเรานั่นแหละไม่เป็นไรเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย
ผมก็ ปุ๋ยอะไรอะเมื่อกี้พระจุลุงก็ลงไป
<laughs> เนี่ยนะ มึงเห็นอีกแล้ว
เห็นเอาถุงไปด้วย
<laughs> เขาไปใส่ขยะทิ้งขยะ ไอ้หนู รอพ่อตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะเข้าข้างใน
ครับ ครับพ่อ
แล้วอย่าไปไหนนะ
กระดาษเจ๊จูเต็มเลยฮะไปเก็บด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนเก็บ
เยี่ยวลิเก
เอ้ยก็ห้องน้ำเดินไกลอะลูก
เยี่ยวลิเก
ก็มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
มีกากเพชรติดด้วย
มึงเห็นได้ไงเนี่ย
รู้
รู้
กับ
อ๋อถ้ามีกากเพชรต้องเป็นลิเก
ลิเก
เออใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นระนาดต้องเป็นตะกั่ว
แล้วถ้ามีตะกั่วหลุดอะ
ครับพ่อ
รอพ่อตรงนี้เดี๋ยวพ่อมา
โยนตลอด ส่งจังขยันส่งจัง
ขยันพูด ประดับธงปลิวสวัย ดูสวยสดงดงาม ถึงเวลาเดินลงหาพวกมึง
คนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
เท โอ้โห
ตัวเอง
มึงร้องทำไม
มึงเป่าไหมอ่ะ มึงเป่าเพลงอื่นเป่าฝนเทลงมา ถ้าเทลงมากูไม่ต้องจ้างรถไหลมาไล่
รถไถมาอะไรถอยลิ้นไปแล้ว
มุกใหม่อะลวนนะพ่อ มุกใหม่ครับลวน เพิ่งนัดครับ
มึงแต่งตัวอะไรฮะ แต่งตัวอะไร มึงใส่สูทมาทำไมแล้วปีหน้าที่มึงเหรอปีเนี่ยฮะมึงเป่าปีหรือไง
เปล่า
ใครเป่า
ยอด
แล้วไม่คืนเขาไปล่ะ ทำไมเขาไม่เขาเป่า
มันทะเลาะกับเมียมันอยู่
อ่ะ มึงไปรู้เรื่องชาวบ้านเขาทำไม
ก็มันจับได้ว่าเมียมันมีชู้
เมียมีชู้
ใช่
มึงไปรู้เรื่องของเขาได้ไงเนี่ยฮะไปชู้กับใคร
ยามนะหมู่บ้าน
เมียไปชู้กับยามหน้าหมู่บ้าน
ใช่
รู้ได้ไงมึงอ่ะ
แต่ป๊อกเป็นยามนะหมู่บ้านไป
ขอโยนให้พ่อเลย
จ้ะ
พ่อเป็นยามอีกแล้ว
จ้ะ
พ่อรีบเฝ้าทุกหมู่บ้านจริงๆนะ ฮะ
ฝากบอกยอดด้วย
ว่า
ยามยังดีกว่าพ่อค้าส้มตำ
ทำไมอ่ะ
ยามก็แค่กระบองใช่ปะ
กระบอง
พ่อค้าส้มตำยา
ทำไมอ่ะ
แสบครับพ่อ
ทำไมมันแสบอ่ะ
ใส่พริกเยอะ ไม่เคยเหรอ ไม่เคยกินส้มตำเหรอ
กูเคยกินไงมึงหมายถึงไอ้นั่นใช่ไหมล่ะ
แหมพอรู้พอรู้
ขยันพูดจริงๆขยันพูด ขยันพูด มึงมาใครเนี่ยชื่ออะไร
นะ ชื่อเทพ
เทพอะไร
เทพ
เทพอะไรเทพอะไร
เทพอะไรอะไรอะเทพมะเผือก
ไอ้เพื่อน <laughs> ตกใจพอไปทำลูกหรอก มาใครเนี่ย
อย่าพูด
มากับใครมากับใคร
ไอ้เพือกอย่าพูด ไม่ได้
มากับใคร
ลุงพล
ลุงพลอยู่ไหนวะ
นู่น
เขาอยู่เมืองพล
เอางี้ เดี๋ยวพ่อจะไปจัดการฝั่งนู้น เองดูแลนี่
ลุงพล
อย่างใกล้ชิด
ไกลๆแค่ไหนครับพ่อ
แบบประชิดติดตัวเอาไว้
ลุงพล
เดี๋ยวมา
ลุงพลใจร้ายทิ้งป้าแตนทั้งไง
ไม่นะ พ่อเขาสั่งให้ดูแล แกไม่มีสิทธิ์พูด แกไม่มีสิทธิ์พูด แก ต้องอยู่ ในโอวาทของเท่านั้น
เฮ้ยหยุด อะไรเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว เป็นบุญตาของท่านผู้ชมแล้วครับวันนี้มาครบ3 องค์เลย ไอ้ไข่สังกระจายไอ้นุ้ยเนี่ย
ไอ้เค
ลืม ไอ้หนูครับทีหลังอะถ่ายรูปส่งมาให้อาเดี๋ยวอาไปซื้อเกงในให้ นะ
ยางตายเข้ามา
โอ้ไม่เป็นไรลูก
อาไม่ต้องส่งหรอกครับ
ทำไมล่ะ
อาใส่จีสติง หนูใส่ไม่ได้
มึงเห็นได้ไงเอาใส่มึงจะไปรู้เรื่องเขา
เขาชอบถ่ายรูปลงเฟซครับ
มันสบายดีนะลูก นี่
วันนี้ สั่งให้เข้าพักอยากลองของกันหรือไง จำไว้นะ ถึงว่างานแต่งเพลาใดไอ้อีหน้าไหนหน้าที่นี้หายหน้าสักคนแล้วก็เราเทพราชจะตัดหัวมัน จำไว้
เห็นก่อน เห็นไหมอย่างนั้นเดี๋ยวอย่างนี้ดีไม่ดี
อ่ะ
เตือนแล้ว
ไม่ดี
ไม่ฟังเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่ไม่ยุ่งเธอแก้ไขเอง
ใช่
เฮ้ย
ไปลูก
นี่เอาตัวรอดเอาตัวรอดคนเดียวได้ยังไง
เอาเลยตามสบาย
ฮะไม่มีปัญญาคิดแล้วคือใครฮะออกหัวคิดตั้งมันอย่างนี้มันเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไปเลย มึงจังไรมากบอกมันไปเปลี่ยนกางเกงซะด้วยเลย
ในสิ่งที่มึงทำกับกู กูจะต้องกลับมาเอาคืนมึงแน่ มึงจำไว้ มึงไม่มีสิทธิ์พูด
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
พวกท่านเอาไงดีพี่ตอนนี้ความ